ประเทศใช้ฟอร์ม D แต่กำลังจะเริ่มต้น self-serve ภายในปีหน้าที่ลาวและฟิลิปปินส์ ดังนั้น วันนี้ถ้าได้เข้าใจ self-serve ท่านก็มีโอกาสที่จะมาค้าขายกับลาวและเวียดนามได้มากขึ้น แต่ถ้าท่านไม่เข้าใจ self-serve ท่านก็จะทำมาค้าขายเขาลำบาก และณวันนี้ในอาเซียนใช้ฟอร์ม D ฟอร์ม D ก็คือแบบฟอร์มใบหนึ่งที่ออกโดยกรมค้าต่างประเทศ แล้วใช้สำหรับเอาไปลดอากรนำเข้าในแต่ละประเทศ เชิญคุณสุวดลต่อเลยครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ส่งออกต้องการใช้ฟอร์มดีต้องมีการลงทะเบียนก็คือลงทะเบียนแจ้งความประสงค์จะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรนะฮะคือบริษัททุกบริษัทเนี่ยมีการจดทะเบียนทั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดจนถึงบริษัทจำกัดมหาชน ทีนี้ถามว่าพวกบริษัทเหล่านี้ถ้าส่งออกปกตินี่ก็ส่งได้ตามปกติฮะทั้งนำเข้าส่งออกแต่ถ้าเกิดมีความประสงค์จะใช้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีอากรเนี่ยคุณก็ต้องไปลงทะเบียนทำบัตร เพื่อจะใช้สิทธิ์ เกี่ยวกับ FTA ต่างๆที่ไทยมีณขณะนี้และอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะฮะ การทำบัตรก็จะมีลักษณะคือบัตรกรรมการผู้จัดการบัตรกรรมการนะฮะ และอีกบัตรหนึ่งก็คือบัตรผู้รับมอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจตรงนี้ก็หมายความว่า คุณ ใช้ให้ผู้รับมอบอำนาจเนี่ยไปยื่นไปรับฟอร์ม ตาม ศูนย์ต่างๆของกรมการค้าต่างประเทศได้แต่ถ้าเกิดได้หน้าตาไม่ใช่แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้นะฮะเพราะเนื่องจากว่า เอกสารรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าเป็นเอกสารทางราชการ ไม่สามารถที่จะไปปลอมแปลงได้นะฮะปลอมแปลงไปแล้วก็คือผิดกฎหมายอย่างเดียว เพราะเป็นเอกสารรับรองสิทธิประโยชน์ของประเทศไทย อย่างกรณีที่บอกว่าสินค้าไปขายที่อินเดียปรากฏว่าจีนเอาไปขาย ถ้าอินเดียฉลาดที่หนึ่งอินเดียบอกว่างั้นเอาหนังสือรับรองแหล่งกำเนิดสินค้ามาสิ อันนี้ทันทีเลยฮะ จีนหาไม่ได้ พอหาไม่ได้ปุ๊บรู้ทันทีเลยว่าสวมสิทธิ์เข้าไป เอาไปขายแทนเอาชื่อเสียงประเทศไทยไปขายนอกจากนี้นะฮะสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์ ลดหย่อนภาษีอากรเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีการพิสูจน์ แหล่งกำเนิดสินค้าท่านต้องผลิตสินค้าให้ได้ตามกฎแหล่งกำเนิดสินค้าผมยกตัวอย่างนะครับ ขวดแชมพูขวดหนึ่งที่เราซื้อมาเนี่ยฮะสมมติราคา100 บาท ทีนี้กฎแหล่งกำเนิดสินค้าบอกว่ามันต้องผลิตภายในประเทศนะมีใช้วัตถุดิบแรงงานค่าบริหารจัดการทุกอย่างเนี่ย ต้องเกิน 40% ขึ้นไปสมมติว่า 40% เท่ากับ40 บาท อันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆว่าท่านต้องมีมูลค่าในประเทศไทยที่ผลิตสินค้าตัวนี้ออกมาอย่างน้อยที่สุด40 บาท ก็เท่ากับ 40% ท่านจึงจะได้กฎแหล่งกำเนิดสินค้า ถ้าท่านไม่มีพิสูจน์ตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้เหมือนกัน ท่านต้องผลิตให้ได้กฎตาม ผลิตสินค้าให้ได้ตามกฎแหล่งกำเนิดสินค้าที่มีการตกลงกันด้วย นะฮะอันนี้คือหน่วยงานกรมการค้าต่างประเทศเป็นผู้รับรองอีกทีหนึ่ง ครับนอกจากนี้ก็จะมีเอกสาร invoice แล้วก็BL invoice นี่ก็จะเป็นเอกสารที่เราออกเป็นคนออกเองผู้ส่งออกออกเองส่วน BL นี่ก็จะเป็นเอเย่นเรือหรือว่าตัวแทนรถขนส่ง เอเย่นเครื่องบินอะไรพวกนี้นะฮะ จะเป็นคนออกเอกสารตรงนี้ให้ ได้เอกสาร3อย่างนี้ถึงจะไปขอฟอร์ม D ได้แต่ถ้าเกิดเป็น Self Certification นะฮะต้องเริ่มต้นยังไง เมื่อกี้ที่ท่านทำบัตรเกี่ยวกับ ผู้นำเข้าผู้ส่งออกไปแล้ว ท่านก็ต้องเอา username password ตรงนั้นนะครับไปสมัคร เป็นผู้รับรองแหล่งกำเนิดสินค้าด้วยตัวเองนะฮะ ก็จะมี password กลาง ให้นะฮะแล้วก็ไปสมัคร กรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้ส่งออกให้ครบถ้วนนะฮะว่ามีประวัติเคยออกฟอร์มดีไหม รู้กฎแหล่งกำเนิดสินค้าหรือเปล่า นะฮะเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ส่งออกดู นะฮะถ้าท่านไม่มีข้อแรกข้อ2ก็ต้องไปอยู่ที่ข้อที่3ก็คือจะต้องมีการอบรมโดยกรมการค้าต่างประเทศเพื่อจะอนุมัติ ให้ท่านเป็นผู้ส่งออกที่รับรองตัวเอง